พาชิลที่เกาะเสม็ด เกาะเสม็ดเป็นเกาะที่สามารถขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวได้รอบเกาะ มองไปทางไหนเราก็จะเห็นหาดทรายสวยๆ นั่นแหละเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่เลยนะ วันนี้เราจะพาไปชิลหนึ่งคาเฟ่ของเกาะเสม็ดอยู่ที่หาดทรายแก้ว ซึ่งเป็นชายหาดที่ขึ้นชื่อที่สุดบนเกาะเสม็ด นั่นก็คือ sea sky cafe มุมถ่ายรูปสวย เยอะจุใจ แถมทางร้านมีพ็อปให้ยืมถ่ายฟรีด้วยนะ แต่ต้องอุดหนุนทางร้านกันนิดหนึ่งคนต่อหนึ่งแก้ว ราคาน้ำดื่มเริ่มต้นไม่ถึงร้อย นั่งชิลๆกันวนไป หาดทรายแก้วตลอดทางเดิน มีร้านอาหารเครื่องดื่มตลอดทั้งทาง เดินไปเรื่อยๆก็เริ่มหิว นั่งรับลมกินอาหารดูคลื่นทะเลกันเพลินๆสักหน่อย สามารถสั่งอาหารจากร้านที่หาบมาขายได้ด้วยนะ ส้มตำปูปลาร้าไก่ย่างนัวๆ บอกเลยว่าอร่อยกอไก่ล้านตัวมาก คือกินแล้วติดใจอยากกินอีก ไก่ร้อนๆ หนังไก่กรอบๆ กินกับส้มตำนัวๆ คือเข้ากันเวอร์อะ
มาขายที่นี่บ่อยไหมคะหรือว่าอยู่ที่นี่เลย อ๋อแล้วก็ข้ามมา อ๋อ
เขาจำหน้าได้
พาไปอีกหนึ่งชิล ชิลๆกับตะวันตกดิน ขับรถเลยอ่าวเทียนไปนิดหน่อยจะเจอจุดชมวิวอยู่ขวามือ หาจับจองพื้นที่นั่งดูแสงพระอาทิตย์อ่อนๆ แสนอบอุ่น เสียงน้ำทะเลที่กระทบโขดหิน ลมพัดเย็นๆ ดื่มด่ำบรรยากาศแบบฟินๆ พักบ้างนะ เป็นห่วง